สวัสดีครับ วันนี้ผมแก๊ปธนเวศพาทุกคนมาที่โครงการ The Gentry นะครับโครงการระดับ Super Luxury ของทาง เอส ซีแอสเสท นะครับโครงการนี้นอกเหนือจากการออกแบบตกแต่งภายในที่ดูหรูหรามีระดับ ขนาดของพื้นที่ใช้สอยที่ดูกว้างขวาง แล้วก็ฟังก์ชันครบแล้วนะครับเขายังมีอีกหนึ่งแนวคิดในการออกแบบที่น่าสนใจมากๆ นั่นก็คือการออกแบบบ้านให้เป็น L shape หรือว่าบ้านรูปทรงตัว L นั่นเองครับทำให้เราได้พื้นที่คอร์ตสำหรับทำกิจกรรม outdoor ครับ บ้านรูปทรงตัว L นั้นจะเป็นอย่างไร และมีข้อดียังไงบ้าง เดี๋ยวเรามาหาคำตอบกันนะครับ โดยทั่วไปเวลาเราสร้างบ้านบนที่ดินเนี่ยนะครับเราก็เลือกที่จะสร้างบ้านโดยที่เรามีการเว้นพื้นที่ภายนอกสำหรับสวนหรือสระว่ายน้ำไว้บริเวณด้านหน้าบ้านบ้าง หรือว่าด้านหลังบ้าน หรือบางคนอาจจะเว้นไว้แค่โดยรอบบ้านไม่กว้างมากนะครับ บางคนเนี่ยอาจจะเลือกสร้างบ้านแบบเต็มพื้นที่เลยก็มีนะครับ เพราะว่าเราอยากจะใช้พื้นที่ภายในให้ได้แบบคุ้มค่าทุกตารางเมตรครับ แต่สำหรับการออกแบบบ้านรูปทรงตัว L เนี่ยนะครับมันเกิดขึ้นเพราะว่าเราอยากที่จะสร้างพื้นที่คอร์ตหรือว่าพื้นที่ outdoor ที่เราสามารถจะเชื่อมโยงถึงธรรมชาติได้ครับ และเราเองก็ยังสามารถได้รับประโยชน์จากแสงธรรมชาติที่จะเข้าสู่ตัวบ้านอีกด้วยนะครับ ซึ่งการสร้างบ้านรูปตัว L เนี่ยมันก็เป็นแนวคิดเดียวกับการสร้างบ้านรูปตัว U หรือว่าการที่เรามีคอร์ตกลางบ้านนั่นเองครับ มันเป็นการทำให้บ้านของเราเนี่ยมันมีเส้นรอบรูปที่จะไปสัมผัสกับธรรมชาติภายนอกได้มากยิ่งขึ้นครับ แต่ผมเชื่อว่าหลาย ๆ คนก็อาจจะมีคำถามนะครับว่า เอ๊ะแล้วแบบนี้เราไม่ต้องเสียพื้นที่ภายในบ้านไปฟรี ๆ เลยเหรอ เดี๋ยววันนี้ผมจะพามาดูแบบบ้านฮัตสันแล้วก็ไทรเบคก้านะครับซึ่งอยู่ในโครงการ The Gentry ว่าเขามีแนวคิดในการออกแบบบ้านตัว L แล้วมันมีอะไรที่มาทดแทนพื้นที่ภายในที่เราต้องเสียไปครับ แบบบ้านฮัตสันจะเป็น type ที่ใหญ่ที่สุดของโครงการนะครับ มีทั้งหมด ห้า ห้องนอน เจ็ด ห้องน้ำ แล้วก็ สี่ ที่จอดรถนะครับ เมื่อมองจากแปลนบ้านเราจะเห็นว่าบ้านเนี่ยเป็นรูปตัว L แล้วก็มีพื้นที่ outdoor สำหรับสวนแล้วก็สระว่ายน้ำนะครับ โดยบริเวณที่ผมยืนอยู่ตรงนี้เนี่ยนะครับ จะเป็นบริเวณที่จอดรถซึ่งจอดได้ทั้งหมด สี่ คันนะครับ ถ้ามองจากแปลนก็คือเป็นบริเวณแกนแนวนอนของตัว L นะครับ เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูด้านในกันต่อครับ เดินเข้ามาภายในตัวบ้านนะครับ ส่วนแรกก็จะเป็นส่วนของ foyer นะครับ จะมีมุมให้นั่งเปลี่ยนรองเท้า แล้วก็มีตู้เก็บรองเท้าให้ด้านนี้ด้วยนะครับ เราเดินเชื่อมต่อมาก็จะเป็นส่วนของ living นะครับ นั่งเล่นแล้วก็รับแขกนะครับ ซึ่งเชื่อมต่อด้วยกันกับส่วนของมุมโต๊ะรับประทานอาหาร แล้วก็ pantry ตรงนี้เลยนะครับ บริเวณตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นแกนแนวตั้งของตัว L นะครับ ถ้าเกิดว่าเรามองจากแปลนครับ สิ่งที่อยากจะให้ดูเพิ่มเติมก็คือบริเวณนี้เป็น Double Space ความสูง เจ็ดจุดสาม เมตรเลยนะครับ ซึ่งมันทำให้เกิดการเชื่อมโยงกันของพื้นที่บริเวณชั้นหนึ่งกับชั้นสองนะครับ และไม่เท่านั้นครับ ยังเชื่อมไปถึงภายนอกอีกด้วยนะครับ ถ้าเราเห็นกระจกตรงนี้เนี่ยเขาจะมีการทำเป็นบานใหญ่ขึ้นไปถึงด้านบนเลยนะครับ ทำให้ space เนี่ยมันเลื่อนไหลออกไปภายนอก เปิดมุมมองของเราให้เห็นสวนแบบเต็มๆเลยนะครับ เอาละฮะเดี๋ยวผมจะพาไปดูด้านนอกบริเวณสวนกันต่อนะครับ จากมุมรับประทานอาหารภายในนะครับ ตอนนี้เนี่ยเราออกมาสู่ภายนอกครับ ก็เป็นบริเวณสวนแล้วก็สระว่ายน้ำนะครับ พื้นที่ตรงนี้เนี่ยข้อดีอย่างหนึ่งของการที่เป็นบ้านรูปทรงตัว L มันจะทำให้เกิดพื้นที่ outdoor ครับ ที่ตัวบ้านเนี่ยมันทำหน้าที่ในการโอบล้อมพื้นที่ตรงนี้ไว้ครับ ทำให้เกิดความเป็น privacy ขึ้นมาโดยทันทีเลยนะครับ จากบริเวณตรงนี้เนี่ยนะครับ ถ้าเกิดเรามองไปด้านหน้าบ้านนะครับ ก็จะเห็นว่าตรงนี้เนี่ยเป็นมุมของพื้นที่จอดรถตอนที่เราเดินเข้ามานะครับ โดยที่เขามีการทำระแนงกั้นไว้เพื่อบังสายตาคนภายนอกนะครับ และถ้าเกิดว่าเราหันเข้าสู่ตัวบ้านเนี่ยก็จะเห็นว่ามันเกิดการเชื่อมโยงกันระหว่างพื้นที่ภายนอกกับพื้นที่ภายในบริเวณมุมรับประทานอาหาร รวมไปจนถึงส่วนของมุมนั่งเล่นตรงนี้ด้วยนะครับ เราสามารถจะเปิดประตูบานเลื่อนออกมา แล้วก็ถ้าเปลี่ยนชุด แล้วก็สามารถที่จะก้าวลงสระว่ายน้ำได้ทันทีเลยนะครับ นอกจากนั้นอีกหนึ่งข้อดีของบ้านรูปตัว L ก็คือปฏิสัมพันธ์และการเชื่อมโยงกันที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับ มันจะไม่ได้มีเฉพาะแค่แนวนอนครับ แต่มันไปจนถึงแนวตั้งด้วยครับ จากจุดที่ผมยืนอยู่ตรงนี้เนี่ยนะครับ ผมสามารถมองเห็นพื้นที่ระเบียงของห้องนอนบริเวณชั้นสองได้นะครับ รวมถึงพื้นที่ Semi Outdoor Party Court บริเวณชั้นสองเช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นมุมสังสรรค์ที่เป็นไฮไลท์ของบ้านฮัตสันเลยนะครับ นอกจากนั้นยังสามารถมองขึ้นไปถึงบริเวณชั้นสามได้ด้วยนะครับ ก็จะเป็นระเบียงของห้องนอน Master Bedroom ครับ แล้วก็ห้องนอนอีกหนึ่งห้องบริเวณชั้นสามนะครับ ทำให้เราเห็นว่าการออกแบบบ้านรูปทรงตัว L เนี่ยนะครับ ไม่ว่าคุณจะอยู่แกนแนวตั้ง หรือว่าแกนแนวนอนของตัว L นะครับ เราสามารถที่จะมองเห็นเชื่อมโยงกัน แล้วก็มีปฏิสัมพันธ์ถึงกันได้หมดเลยนะครับ สมมติว่าเกิดเราทำกิจกรรมอยู่บริเวณสระว่ายน้ำหรือบริเวณสวนเนี่ย คนที่อยู่ด้านบนก็มองเห็นเรา และเราเองก็มองเห็นเขาเช่นเดียวกันครับ ตอนนี้ผมก็เดินขึ้นมาที่ชั้นสองแล้วนะครับ ข้อดีอีกอย่างหนึ่งของการออกแบบบ้านรูปทรงตัว L ก็คือเราจะได้รับประโยชน์จากแสงธรรมชาติอย่างที่ผมมีการเกริ่นไปตอนต้นนะครับ ซึ่งบริเวณ corridor ชั้นสองตรงนี้เนี่ยจะเห็นเลยว่าเราได้รับแสงที่เข้ามาจากบริเวณสวนนะครับ เพราะว่าเขามีการทำเป็นผนังกระจกบานใหญ่เลยนะครับ เรามาดูที่แปลนชั้นสองกันต่อนะครับ เริ่มจากที่ตัวแกนของแนวนอนที่อยู่บริเวณหน้าบ้านก่อนนะครับ ก็จะเห็นว่ามีอยู่หนึ่งห้องนอนบริเวณตรงนี้นะครับแล้วก็จะมีทางที่เชื่อมต่อมายังห้องอเนกประสงค์ครับ ซึ่งห้องนี้เนี่ยโอ้เราสามารถที่จะทำเป็น Family Room ก็ได้นะครับ ทำเป็นห้องคาราโอเกะก็ได้ ทำเป็น Play Room ก็ได้ จะเป็นห้องที่เอาไว้สำหรับปาร์ตี้สังสรรค์ เล่นพวกบอร์ดเกมอะไรกันอย่างนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ความพิเศษก็คือห้องตรงนี้เนี่ยนะครับมันจะอยู่ด้านหน้าบ้านเลย แล้วก็เชื่อมต่อไปยังถึงส่วนของ Semi Outdoor Party Court ด้านนอกตรงนี้ครับ ซึ่งบริเวณ Semi Outdoor Party Court ตรงนี้เนี่ยนะครับถือว่าเป็นไฮไลท์ของบ้านฮัตสันเลยนะครับ คือเป็นพื้นที่กึ่ง Outdoor ที่มีฝ้าเพดานสูงมากๆเลยนะครับ space ตรงนี้เนี่ยเปิดโล่งออกไปเลยนะครับ แล้วก็เราสามารถจะจัดกิจกรรมสังสรรค์เฮฮาปาร์ตี้ได้ โดยที่บริเวณตรงนี้เนี่ยมันจะเชื่อมโยงไปยังพื้นที่สวนด้านล่างครับ ให้ลองคิดภาพว่าเวลามีการจัดงานปาร์ตี้เนี่ยมันจะไม่ได้อยู่เพียงแค่ภายในสวน หรือบริเวณ pool party ด้านล่างนะครับ แต่เชื่อมโยงมาถึงคนด้านบนได้เลยนะครับ อีกจุดหนึ่งที่มีความพิเศษก็คือ facade บริเวณด้านหน้าตรงนี้เนี่ยครับเขาทำเป็น dynamic facade ครับที่มันสามารถเลื่อนเปิดปิดได้นะครับ เราก็สามารถปิดกั้นแบบนี้เพื่อบังสายตาให้มันมีความ private มากยิ่งขึ้นนะครับ นอกจากนั้นครับสำหรับการออกแบบบ้านรูปตัว L ครับมุมมองที่ผมบอกไว้ก็คือ เราสามารถจะมองจากตรงแกนแนวนอนด้านหน้าบ้านตรงนี้เนี่ยนะครับ ไปเห็นแกนแนวตั้งตรงโน้นครับ ซึ่งมันเป็นพื้นที่ของระเบียงห้องนอนชั้น สอง นั่นเองนะครับ เรียกว่าสามารถมองเฉียงไปแบบนี้ได้เลยครับ และเช่นเดียวกันนอกจากเราจะมองเห็นพื้นที่ของห้องนอนชั้น สอง แล้วนะครับ ก็สามารถมองเห็นพื้นที่ของห้องนอนชั้น สาม สอง ห้องตรงนี้ได้ด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็นการเพิ่มปฏิสัมพันธ์ที่ดีให้กับคนที่อาศัยอยู่ภายในบ้านครับ ตอนนี้ผมก็ขึ้นมาอยู่บริเวณชั้น สาม ของบ้านฮัตสันแล้วนะครับ ซึ่งเราจะเห็นว่าบ้านแบบฮัตสันเนี่ยเขาจะมีลิฟต์ให้ด้วยนะครับ เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับผู้สูงอายุครับ บริเวณชั้นสามเนี่ยนะครับเขาจะมีการออกแบบแปลนโดยที่แบ่งห้องนอน สอง ห้องเอาไว้ที่คนละแกนของรูปทรงตัว L นะครับ โดยที่จะมี หนึ่ง ห้องนอนบริเวณแกนแนวตั้งด้านหลังบ้านนะครับ และห้องนอนหลักหรือว่า Master Bedroom เนี่ยก็จะอยู่ที่แกนแนวนอนของตัว L หรือว่าบริเวณด้านหน้าเลยนะครับ โดยที่ทุกห้องนอนเนี่ยจะมีห้องน้ำในตัวให้นะครับ เราก็จะเห็นตั้งแต่ walk-in closet นะครับรวมไปถึงห้องน้ำด้านนี้นะครับ ต่อมาที่มุมพักผ่อนภายในห้องนอนนะครับ นอกเหนือจากการที่เขามีเตียงให้แล้วเนี่ยจะเห็นว่าห้องนอนเนี่ยกว้างขวางมาก เขาจะมีการทำเป็นมุมนั่งเล่นให้ด้วยนะครับ ตรงนี้ เราก็จะเห็นว่าห้องนอนเนี่ยก็ได้รับแสงธรรมชาติ อีกจุดหนึ่งที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือส่วนของระเบียงภายนอกครับ ตรงนี้เนี่ยจากที่เราเห็นกันก็คือตั้งแต่ตอนที่ผมอยู่บริเวณสวนชั้นหนึ่งหรือตอนที่อยู่บริเวณ Semi Outdoor Party Court ชั้นสองนะครับ ผมสามารถมองขึ้นมาเห็นพื้นที่ระเบียงห้องนอนชั้นสามได้นะครับเช่นเดียวกันครับ พอเราขึ้นมาอยู่ที่บริเวณชั้นสามแล้วเนี่ยเราก็สามารถมองลงไปด้านล่างได้เช่นเดียวกันนะครับ เรียกได้ว่ามองเห็นแทบจะทุกมุมของบ้านเลย ซึ่งนี่ก็คือข้อดีของบ้านรูปตัว L อย่างที่ผมบอกไปนะครับ อีกจุดหนึ่งที่อยากจะเพิ่มเติมก็คือข้อดีของบ้านรูปตัว L เนี่ยจริงๆมันมีเรื่องของการระบายอากาศ รวมถึงการถ่ายเทแล้วก็การรับลมด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าเขามีการออกแบบแปลนที่ดีพอ มีการจัดแปลนให้กระจายไปตามแกนต่างๆของบ้านทำให้ห้องเนี่ยมันไม่ซ้อนทับกัน จะทำให้ลมเนี่ยสามารถเข้าถึงได้ในหลายๆส่วนของบ้านเลยนะครับ และนี่ก็คือข้อดีของบ้านรูปตัว L ที่เราเห็นได้จากบ้านของฮัตสันนะครับ ซึ่งในโครงการ The Gentry เนี่ยจะมีบ้านอีกหนึ่ง type ก็คือ Tribeca เดี๋ยวผมจะพาไปดูครับ ตอนนี้ผมมาอยู่ที่บ้านแบบ Tribeca นะครับซึ่งเป็นบ้านในโครงการ The Gentry เช่นเดียวกันนะครับแล้วก็เป็นบ้านที่ออกแบบให้เป็น L shape หรือว่าบ้านรูปตัว L เหมือนกันนะครับบ้านแบบนี้เมื่อเรามองจากแปลนจะเห็นว่ามีพื้นที่ outdoor สำหรับสวนแล้วก็สระว่ายน้ำนะครับซึ่งจะเป็นยังไงเดี๋ยวผมพาเข้าไปดูด้านในครับ ตอนนี้ผมก็เข้ามาที่บ้านแบบ Tribeca แล้วนะครับซึ่งบ้านแบบนี้ก็ยังคงเป็นบ้านแบบ L shape หรือว่าบ้านรูปทรงตัว L อยู่นะครับพอเข้ามาเนี่ยจะเจอกับส่วนของ foyer นะครับแล้วก็มีตู้เก็บรองเท้าให้นะครับจากนั้นก็จะเป็นส่วนของ living ครับนั่งเล่นแล้วก็รับแขกนะครับซึ่งบริเวณตรงนี้เนี่ยก็จะเป็น double space เหมือนกับบ้านฮัตสันเลยนะครับจะเห็นว่ามีการเชื่อมโยงระหว่างพื้นที่ชั้นหนึ่งไปจนถึงพื้นที่ชั้นสองครับและเช่นเดียวกันครับกับบริเวณตรงนี้ที่เชื่อมต่อไปยังส่วนรับประทานอาหารนะครับเราจะเห็นว่าในเรื่องของการออกแบบแปลนเนี่ยจะมีความใกล้เคียงกับบ้านแบบฮัตสันเลยนะครับนอกจากนั้นอีกจุดหนึ่งที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือส่วนของพื้นที่สวนและสระว่ายน้ำด้านข้างตรงนี้นะครับเช่นเดียวกันครับพอเป็นบ้านแบบ L shape เนี่ยมันก็จะเกิดการโอบล้อมทำให้สวนเนี่ยมีความเป็น private แล้วก็มีความเป็นส่วนตัวมากยิ่งขึ้นนะครับเราจะเห็นว่าตรงมุมสวนเนี่ยยังคงมีพื้นที่ว่างให้เราสามารถที่จะ create space ที่เราต้องการได้นะครับคุณอาจจะวางเป็นส่วนของชิงช้าวางเป็นศาลาในสวนก็ได้หรือจะทำเป็นพื้นที่บาร์บีคิวก็ได้นะครับก็จะเป็นพื้นที่ที่สามารถเชื่อมโยงจากชั้นหนึ่งไปยังระเบียงห้องนอนชั้นสองซึ่งมีสองห้องได้รวมถึงระเบียงส่วนกลางของชั้นสามได้เช่นเดียวกันนะครับนี่ก็คือมุมมองและการมีปฏิสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นกับบ้าน L shape ของบ้าน Tribeca ในชั้นหนึ่งครับ เดินขึ้นมาบริเวณชั้นสองนะครับระหว่างที่เราขึ้นมาเนี่ยตรงบันไดจะเห็นว่าเขามีการติดตั้งไฟเพื่อส่องบริเวณทางเดินให้ด้วยนะครับก็จะเป็นทั้งแบบบ้าน Tribeca แล้วก็แบบบ้านฮัตสันเลยนะครับก็เป็นการช่วยเพิ่มความปลอดภัยแล้วก็ลดความเสี่ยงในการเกิดอุบัติเหตุให้นะครับ พอเราขึ้นมาถึงชั้นสองแล้วเนี่ยนะครับบริเวณ corridor จะเห็นว่าโหเราได้รับแสงธรรมชาติเยอะมากๆเลยนะครับซึ่งแสงเนี่ยก็จะเข้ามาจากบริเวณมุมของสวนนั่นเองนะครับเพราะเขาทำเป็นผนังกระจกบานใหญ่บริเวณ double space ตรงนี้เนี่ยก็จะเห็นว่าแสงส่องเข้ามาภายในบ้านได้อย่างชัดเจนเลยเมื่อเรามองจากแปลนของชั้นที่สองนะครับเราจะเห็นว่าเขาแบ่งสองห้องนอนไว้คนละแกนเลยนะครับโดยที่เริ่มจากห้องนอนที่อยู่ทางด้านหลังบ้านนะครับก็จะเป็นแกนแนวตั้งของตัว L ตรงนี้นะครับก็จะเป็นห้องนอนรองนะครับซึ่งก็จะมีมุมของระเบียงที่สามารถมองไปยังสวนได้นะครับและอีกหนึ่งห้องนอนครับที่จะอยู่บริเวณหน้าบ้านนะครับก็จะเป็นแกนแนวนอนของตัว L นั่นเองนะครับห้องนี้เนี่ยจะเป็น Master Bedroom เลยนะครับสำหรับบ้าน Tribeca เนี่ย Master Bedroom ก็จะเอาไว้อยู่ที่ชั้นสองเลยนะครับ เข้ามานี่เห็นเลยว่าโอ้โห มีการให้พื้นที่ walk-in closet ขนาดใหญ่สามารถจะวางเสื้อผ้าวาง accessory ต่างๆของคุณได้นะครับ และบริเวณห้องน้ำก็จะเชื่อมต่อกันกับ walk-in closet ตรงนี้เลยนะครับ จากนั้นเราไปดูในส่วนของพักผ่อนกันนะครับ เดินเข้ามาที่ส่วนพักผ่อนของห้อง Master Bedroom แล้วนะครับ จะเห็นว่าโอ้โหมีขนาดกว้างขวางมากๆเลยนะครับ นอกจากเตียงแล้วเนี่ยเขายังมีการจัดให้เราดูเป็นตัวอย่างว่านี่เราสามารถวางโซฟาแบบนี้ไว้ได้นะครับ แล้วก็นั่งดูทีวีอย่างนี้ได้เลย สิ่งที่สัมผัสได้ชัดเจนเลยคือเรื่องความสว่างภายในห้องครับ เพราะเราได้แสงธรรมชาติที่เข้าจากทางด้านหน้าบ้านตรงนี้นะครับ และก็ยังคงได้แสงที่เข้ามาจากทางด้านหลังบ้านจากบริเวณสวนตรงนี้อีกด้วยนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยสามารถเปิดประตูบานเลื่อนออกไปนะครับ เราก็มองไปยังพื้นที่บริเวณสวนได้ เกิดการเชื่อมโยงกันนะครับ ถ้าเกิดมีใครทำกิจกรรมอยู่ด้านล่าง ก็สามารถจะทักทายขึ้นมาด้านบนได้นะครับ และผมสามารถมองไปเห็นยังส่วนของระเบียงห้องนอนที่อยู่ชั้นสองด้วยนะครับ ก็จะเห็นว่านี่อยู่เฉียงกันแบบนี้เลย คืออยู่กันคนละแกน แต่ว่าก็สามารถจะมองเห็นกันได้นะครับ รวมไปถึงเราสามารถมองเห็นระเบียงส่วนกลางของชั้นสามได้ด้วยนะครับ ก็จะเห็นว่ามุมมองและการปฏิสัมพันธ์กันของคนที่อยู่ภายในบ้าน L-shape เนี่ยจะสามารถมองเห็นกันได้แบบทั่วถึงเลยละครับ เดินขึ้นมาที่ชั้นสามกันแล้วนะครับ ชั้นสามเนี่ยเขาจะมีการแบ่งสองห้องนอนไว้ตามสองแกนของตัว L นะครับ ก็จะมีห้องนอนแรกตรงนี้นะครับ ก็เป็นแกนแนวตั้งของตัว L อยู่ทางด้านหลังบ้านนะครับ กับอีกหนึ่งห้องนอนครับ ก็จะอยู่ทางบริเวณด้านหน้าบ้านนะครับ ก็จะเป็นแกนแนวนอนของตัว L นะครับ ซึ่งการแบ่งห้องนอนไว้สองแกนแบบนี้ก็จะเหมือนกับการแบ่งห้องนอนที่ชั้นสองของบ้านแบบ Tribeca เลยนะครับพอขึ้นมาที่ชั้นสามนะครับ จุดที่มีความพิเศษน่าสนใจมากๆเลยก็คือบริเวณตรงนี้ที่ผมอยู่ครับ เป็นพื้นที่ส่วนกลางครับ ซึ่งเป็นพื้นที่อเนกประสงค์ของชั้นสาม เป็นพื้นที่ที่สามารถเชื่อมโยงความสัมพันธ์ของห้องนอนทั้งสองห้องนี้ไว้นะครับ ซึ่งห้องนอนที่อยู่ชั้นสามเนี่ยก็น่าจะเป็นห้องนอนของลูกๆนะครับ อาจจะเป็นลูกสาวลูกชายหรือลูกชายลูกชายก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นพื้นที่ตรงนี้เนี่ยมันเป็นพื้นที่แห่งความสนุกสนานสังสรรค์เฮฮากันเลยนะครับ อาจจะทำเป็นส่วนของ playroom ก็ได้ อาจจะเอาเป็นโต๊ะพูลมาตั้งหรือแม้กระทั่งการที่เราจะ create ให้เป็นห้อง study room ก็ได้เช่นเดียวกัน ทำเป็นคาราโอเกะ หรืออาจจะทำเป็น home theater แบบนี้ก็ได้นะครับ รวมไปถึงอาจจะทำเป็นลักษณะของบาร์ drink แบบมีเครื่องดื่มอะไรแบบนี้ก็ได้นะครับ แต่ว่าจุดหนึ่งที่อยากจะให้ดูที่มีความพิเศษเลยก็คือบริเวณตรงนี้นะครับ บริเวณพื้นที่ส่วนกลางที่เป็นพื้นที่อเนกประสงค์ตรงนี้เนี่ยนะครับ จะมีประตูบานเลื่อนอยู่ครับ ซึ่งเมื่อเราเปิดออกมาก็จะเห็นแนวกันตกแบบนี้ ทำให้เราสามารถออกมายืนแล้วก็เชื่อมโยงไปถึงพื้นที่ชั้นล่างได้นะครับ ทั้งพื้นที่สวนบริเวณชั้นหนึ่งและระเบียงห้องนอนของชั้นสองนะครับ ก็จะเป็นหนึ่งข้อดีของ L shape จากที่เราพูดกันมาตลอดนะครับว่าเราสามารถมองเห็นความเคลื่อนไหว แล้วก็มีปฏิสัมพันธ์กันได้จากในหลายๆส่วนของบ้านเลยนะครับ นี่ก็คือบ้านแบบ Tribeca ทั้งสามชั้นที่เราได้ดูกันครับ เป็นยังไงบ้างครับหลังจากที่ได้ฟังแนวคิดในการออกแบบบ้าน L shape ไปแล้วนะครับผมว่าหลายๆคนน่าจะสัมผัสได้นะครับว่าการที่เรามีพื้นที่คอร์ตหรือพื้นที่ outdoor ภายในบริเวณบ้านเนี่ยมันก็เป็นพื้นที่ที่เราสามารถใช้ประโยชน์ได้เช่นเดียวกันนะครับนอกจากนั้นยังให้ฟังก์ชันที่แตกต่างแล้วก็ยังสร้างบรรยากาศสร้างอารมณ์ความรู้สึกที่ไม่ซ้ำซากจำเจที่เกิดขึ้นภายในบ้านอีกด้วยนะครับยิ่งไปกว่านั้นครับการที่เราได้อยู่ใกล้ชิดธรรมชาติการที่เราได้แสงธรรมชาติเข้าไปอยู่ภายในตัวบ้านเนี่ยก็ทำให้สภาวะการอยู่อาศัยของเราดีขึ้นครับแล้วก็นำมาซึ่งคุณภาพชีวิตที่ดีที่เกิดขึ้นภายในบ้านอีกด้วยครับ ใครที่สนใจแนวความคิดในการออกแบบบ้าน L shape หรือว่าบ้านรูปตัว L นะครับสามารถเข้ามาดูได้ที่โครงการ The Gentry นะครับก็มีทั้งที่ The Gentry สุขุมวิท The Gentry เอกมัยลาดพร้าว The Gentry วิภาวดี รวมถึงอีกหนึ่ง location ที่จะเปิดใหม่ในเดือนตุลาคมนี้กับ The Gentry พัฒนาการนะครับ ก็ต้องบอกว่าทุก location นั้นอยู่ใกล้รถไฟฟ้าใกล้ทางด่วนแล้วก็ใกล้ถนนสายหลักมากๆเลยนะครับก็เดินทางได้สะดวกแล้วก็มีแหล่งอำนวยความสะดวกครบครันเลยแหละครับ ใครที่ต้องการสอบถามรายละเอียดข้อมูลเพิ่มเติมนะครับก็เข้าไปได้ที่ เอส ซีแอสเสท ดอท คอม หรือโทรได้ที่เบอร์ หนึ่งเจ็ดสี่เก้า นะครับวันนี้ผมแก๊ป ธนเวทต้องขอลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับไปแล้วครับ